สวัสดีครับ สวัสดีผมเป็นพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับช่องบ้านสวน Channel นะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งนะครับบ้านสวนเฮ็ดฮอดใส่แล้วนะครับ ผมมื้อนี้นะครับ ช่องบ้านสวน Channel นะครับ ผม เดี๋ยวจ้างสร้างมาเฮ็ดเสาใหม่นะครับ จะโอบเสามันใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นเสาหนา10นะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็สร้างก็ได้สานเหล็กแล้วนะครับ สานเหล็ก แล้วผมก็ได้สั่ง อิฐแดงหน่อยๆนะครับ จะมาก่อเสาเป็นเสาหนา10นะครับ พี่น้อง นะครับกำลังสานโครงเหล็กตรงนี้จะเทคานนะครับ เทคานรอบบ้านเลยนะครับ เทคานแบบนี้นะครับ เทคานแบบจังสี่นะครับ เทคานจะเทอ้อมไปเลยนะครับ ผมอ้อมเฮียนทั้งเบิดนะครับ เทคานไว้แล้วก็จะสิเทพื้นนะครับ ผมแต่ว่าขั้นตอนตอนนี้นะครับ นี่นะครับสร้างเพิ่นได้สั่ง อิฐแดงแบบนี้มาครับพี่น้อง สั่งมา 4,000 ก่อนนะครับ นี่ครับ เพื่อจะโอบเสาเห็นเป็นเสาหนา10ให้มันใหญ่ขึ้นครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของบ้านนะครับ เพราะว่าบ้านเสาหนา5เองนะครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับจำเป็นเลยต้อง สั่งมานะครับ พี่น้อง นี่ครับเสามันหน่อยนะครับ ผมพามาเบิ่ง เพิ่นนี่อันนี้เพิ่นนี่เทคานนะครับ นี่เพิ่นเทคานฝั่งนี้ครับเพิ่นรดน้ำไว้ครับพี่น้องนี่ เพิ่นเทคานไปนี่ครับอ้อมไป โซน เถิบลงมานี่นะครับเพิ่นเทคานอ้อมเบิดนะครับ จะเป็นโซนของครัวของนางเล่นนะครับโซนฝั่งนี้เทคานไว้ก่อนครับ เทคานกับเทพื้นนะครับหลักๆ เบิ่งพาเบิ่งนะครับ อัปเดตมานี่ครับผม เพิ่งได้มีทุนนะครับเพิ่งได้มีทุนมา สร้างต่อนะครับ โอบเสาบนคิดเสาต้นละพันนะครับ9ต้นกับ9,000 บาทนะครับผม กับเทคานมันคิดอีก คิดเป็นเมตรนะครับเทคานนะครับ เมตรละ100นะครับผมเทคาน บ้านผมคิดเมตรละ100เสานี้9ต้นกับ9,000ครับโอบเพิ่นใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ครับสั่งของมา ครับปูนใส่เป็นปูนตัวนี้นะครับผมปูน โครงสร้างนี้นะครับ ของผมสั่งเองนะครับจ้างได้สร้างอย่างเดียวครับ จ้างสร้างรอบนี้ก็ ถึงเทคานกับ โอบเสาครับ10,000ครับหมื่นพอดีครับ10,000 บาทแล้วครับ รอบนี้ครับซื้อของเบิดไป 14,000 บาทนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วรอบนี้24,000ครับพี่น้อง โอบเสากับเทคานนะครับ นี่ครับเบิ่งจะเทคานเบิดนะครับนี่ จะเทคานอ้อมเลยนะครับเพิ่นเตรียมมาเบิดแล้วนะครับเตรียม อุปกรณ์เครื่องมือสร้างเพิ่นเตรียมมาแล้วบ่มีไฟฟ้า เพิ่นก็เอาอินเวอร์เตอร์มาเอานะครับเพิ่นเอาอินเวอร์เตอร์มาเสียบใส่รถเพิ่นเอานะครับเฮ็ด นี่ครับเตรียมมาแล้วเพิ่นจะผสมปูน จะเฮ็ดมื้อนี้นะครับพี่น้องตอนนี้มาถ่ายตอนเช้าพี่น้องเบิ่งอัปเดตบ้านผมนะครับ ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเฮ็ดเสร็จแล้ว จะบ่เห็นความคืบหน้านะครับ จะได้เบิ่งไปเรื่อยๆครับว่าตอนนี้ถึงไหนถึงไหนเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เรื่อยๆครับ บ้านสวนนะครับ พื้นที่ใช้สอยข้างล่าง77ตารางเมตรนะครับ ข้างบนนะครับ49ตารางเมตรนะครับผมข้างบน เดี๋ยวพาเบิ่งข้างบนจักหน่อยนะครับ เบิ่งข้างล่างเดี๋ยวพาย่างเบิ่งข้างบนจักหน่อย เฮ็ดเป็นแบบง่ายๆจังซี่นะครับพี่น้อง นี่ได้สั่งของกับจ้างสร้างมานะครับมื้อนี้ครับผมเลยมาถ่าย คลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อัปเดตบ้านผมนะครับผม ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆเติมค่อยๆเสริมไปครับพี่น้องเพราะว่ามีเงินเป็นก้อนเดียวเฮ็ด ข้างบนก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับผม ข้างบนนะท่านเฮ็ดเพิ่มนะครับ2ห้องนะครับ กับ1ระเบียงนะครับ ระเบียงนี่ยาว7เมตรนะครับผมยาว7เมตร กว้าง 3.5 เมตรนะครับผม ความกว้างของระเบียง ในห้องก็ 3.5 คูณ 3.5 นะครับในห้องนี้นะครับ ประตูก็เป็นลายมังกรนะครับ พาเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆครับพี่น้อง ผมล็อกไปนะครับหรือเอากุญแจมาเปิดให้พี่น้องเบิ่ง ย้อนเบิ่งคลิปเก่าเลยนะครับในห้องนะครับ นี่เลยครับประมาณนี้ครับ กำลังสานเหล็กสานหยังอยู่นะครับนี่ผมก็อยู่นี่นะครับ ห้องน้ำของท่านเฮ็ดนะครับ ใส่แต่ปอกปูนไว้ก่อนนะครับผม อัปเดตบ้านสวนให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ค่อยๆเฮ็ด จะอัปเดตไปเรื่อยๆเสร็จแล้วจะถ่ายแบบสมบูรณ์ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกทีนะครับ ขึ้นมาทั้งบ้านให้พี่น้องเบิ่งระเบียงกับเบิ่งห้องนอนผมนะครับ สองห้องนอนแล้วครับหนึ่งระเบียงนะครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเล็งเอาข้างล่างนะครับ ข้างบนเพราะว่าข้างบนก็สามารถอยู่อาศัยได้แล้วครับข้างบน ตอนนี้เล็งข้างล่างให้ข้างล่างเสร็จนะครับผม นี่เนาะเสามันหน่อยครับเพิ่นจะโอบเสามันใหญ่ขึ้นนะครับ จะโอบเสามันใหญ่ขึ้นตัวนี้เสามันหนาหาเองนะครับ นี่ตัวนี้ลมแห้ง เบิ่งลมนี่แหละครับ พุ่นนะ ลม อยู่กลางทงเขากลัวเอาบ่อยู่ครับเสาแค่หนาหานะครับ เลยเพิ่มนะครับผมเพิ่มมันใหญ่ขึ้น เขาจะโอบไปถึงสุดนี่เลยนะครับ มันจะโอบไปสุดนี่นะครับเพิ่นบอกจะโอบไปสุด ถึงปูนนะครับ จะโอบเบิ่งจะเป็นจังไดครับ ใหญ่ขึ้นแล้วมันจะสวยงามขึ้นกว่าเดิมนะครับพี่น้อง โอบขึ้นสวยขึ้นกว่าเดิมครับ เพิ่มความแข็งแรงพร้อม รอบนี้นะครับจะโอบ เสาแล้วก็ค่าสร้างรวมแล้ว 24,000 นะครับผม รอบนี้ครับ ให้ลงทุนเฮ็ดอีกนะครับ 24,000 ครับ รวมทุกอย่างนะครับผมรวมค่าสร้างรวมเทคานรวมโอบเสานี่นะครับ เสร็จขั้นตอนนี้จะว่ากันนะครับจะเทพื้น เดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เทพื้นเป็นอันเสร็จนะครับผมค่อยต่อเติมอีกค่อยว่ากันนะครับ ประมาณนี้นะครับ กว้างอยู่นะครับข้างล่าง77ตารางเมตรนะครับผม นี่ครับ เสาเป็นรวมเป็น12ต้นครับรวมเกิดออกมา12ต้นนะครับผม บ่รวมมุกหน้าบ้านนะครับมุกหน้าบ้านบ่ได้เฮ็ดเป็นห้องนะครับแต่ได้เทปูนอยู่นะครับ นี่ก็มีอย่างไรครับคลิปนี้พี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่ง สั่งของอัปเดตจะเฮ็ดหยังเพิ่มแน่นะครับอยู่บ้านสวนนะครับถ่ายพี่น้องเบิ่งคร่าวๆนะครับ งบตอนนี้ผมเบิดไป 210,000 บาทนะครับงบตอนนี้ 210,000 บาท ผมบ่ได้รวมกับรอบนี้นะครับรอบนี้อีก 24,000 นะครับเดี๋ยวจะบวกเพิ่มไปอีกอยู่นะครับพี่น้อง จะบวกเพิ่มไปอีกนะครับจาก 210,000 บาท ก็จะเป็น 234,000 นะครับ 234,000 แล้วนะครับ เสร็จรอบนี้เราจะเพิ่มราคาอัดเข้าไปนะครับ ผมตั้งงบไว้ 300,000 นะครับ ตั้งงบไว้ 300,000 ไม่รู้ว่าจะพอบ่นะครับ ตั้งงบไป 300,000 ครับอากาศลมเย็น เย็นสบายนะครับ พี่น้องท่านใดมารับชมเบิ่งอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับผม บ้านสวน Channel ครับพี่น้อง ตอนนี้บ้านหลังนี้เบิดไป 234,000 นะครับ เพิ่มไปนะครับผมเพราะว่านี่ครับ รวมกับค่าสร้างรอบนี้นะครับทั้งปูนทั้งหิน ทั้งทรายทั้งอิฐแดงทั้งเหล็กมื้อนี้นะครับรวมค่าสร้างพร้อมนะครับ ตอนนี้งบประมาณเบิดไปแล้วนะครับ 234,000 บาทนะครับผม บรรยากาศกลางทุ่งนาท่านใดเฮ็ดอยากเฮ็ดตามก็ลอง เบิ่งนะครับเฮ็ดเป็นต้นแบบใดนะครับ เป็นแบบอย่างใดครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่องบ้านสวน Channel ที่ลาไปแค่เพียงส่ำนี้นะครับผม ขอให้พี่น้องรับชมเบิ่งในตอนนี้เฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนนะครับบ่เจ็บบ่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมถึงหัวจุกปฏิตลีนะครับ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยร่ำรวยครับ ครับคลิปนี้ก็ที่ลาไปแค่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณสวัสดีครับ